เขาให้ผมหนึ่งพันล้านสองพันล้านผมก็ไม่สอนให้ใครเด็ดขาดโอเคดูนะ นี่คือขาวนี่คือดำดำสลับขาวขาวสลับดำดูนะครับผมจะหยิบใส่แล้วก็อืมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาวันนี้มาเจอกับผมเมฆไอ ZERO นะครับวันนี้นะครับผมมี พระนะครับ เดี๋ยวผมมาแจกพระองค์นี้นะ คุณสามารถเอาสร้อยสองสลึงนะทำกรอบสวยๆแล้วก็มาแขวน พระองค์นี้นะครับมีสรรพคุณในการกันกระสุนกันไม่ให้จมน้ำนะครับอ่าเวลาไปไหนมาไหนก็กระปี้กระเป๋ามีแรงนะครับโอเคได้มาจากใต้บาดาลนะครับพญานาคอ่าเข้าฝันผมแล้วก็เอามาให้นะอืม พุทธคุณนี้อ่าไม่ใช่องค์นี้ก็สามารถทำให้ก้อนหิน เนี่ยครับสามารถทำให้เรามีอะไรมีพลังวิเศษนะเดี๋ยวผมทำให้ดูทุกคนดูไว้นะก้อนหินนะในมือผมไม่ได้มีอะไรมากนะครับอืมก่อพลังจากพุทธคุณนะ จงเข้ามาในหิน ก้อนหินนี้โอเค ทุกคนอย่าอึ้งนะนี่คือเคล็ดลับร้อยล้านนะเขาให้ผมหนึ่งพันล้านสองพันล้านผมก็ไม่สอนให้ใครเด็ดขาดโอเค ดูนะ นี่คือขาวนี่คือดำดำสลับขาวขาวสลับดำดูนะครับผมจะหยิบใส่แล้วก็อืมแล้วก็ท่องคาถา เฮ้ยเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะขอพุทธคุณจงเข้ามาในหินอืม นี่นี่คือขาวนี่คือดำดำสลับขาวขาวสลับดำแล้วก็ใส่เข้าไปกำไว้ ดูมือดูมือดูมือนี้ด้วยนะดูมือนี้ด้วยนะดูดูดู ทุบ เฮ้ย เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึงเผื่อทุกคนแบบไม่เชื่อนะโอเคดูนะ นี่คือขาวนี่คือดำดำสลับขาวขาวสลับดำแล้วก็ใส่ลงไป ดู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  เฮ้ย อย่างโหดนะครับก็ เพราะมีพุทธคุณขององค์นี้นะครับสามารถทำให้ผม เสกก้อนหินนี้ได้หนึ่งพันล้านผมก็ไม่ขายนะได้มาจาก บาดาลลึกประมาณหนึ่งพันห้าร้อยเอ่อหนึ่งพันห้าร้อยเมตรนะใต้บาดาลนะเออพญานาคเขาฝันผมแล้วก็ให้ผมกระโดดลงไปในทะเลแล้วก็งมเอาพระองค์นี้ขึ้นมาอืมนั่นแหละครับ ศักดิ์สิทธิ์แท้สาธุ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆอยากรู้ว่าผมเอาก้อนหินเนี่ยเสกเข้าไปในมือยังไงอยากให้ผมสอน ก่อนอื่นกดไลค์แล้วก็ กด subscribe ให้ผมด้วยนะโอเคสำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวเจอกันโอเคขอให้ทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรแล้วก็ใครที่อยากให้เฉลยก็คอมเมนต์มาด้วยนะว่ามีกี่คนเดี๋ยวผมจะได้มาสอนทุกคนนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ลาไปก่อนครับ